สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบิวพากินพาเที่ยวอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านนีย่านะครับผมสาขาหนองเกตใหญ่นั่นเองนะครับวันนี้ฮะเราก็จะพาทุกคนมากินข้าวมันไก่นะครับผมเมนูเขาก็ช่างที่แบบสวยมากนะครับมีทั้งข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดนะครับผมแล้วก็เป็นพวกเมนูทานเล่นนะครับแล้วก็เป็นต้มยำนะฮะ ยำปลาหมึกยำกุ้งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพวกเหมือนเหมือนอาหารทั่วไปนะครับผมมีปลากระพงด้วยนะครับปลากระพงทอดน้ำปลาปลากระพงมะนาวนึ่งมะนาวแกงส้มไข่ชะอมกุ้งอะไรเงี้ยครับผมเยอะแยะมากแล้วก็เมนูของน้ำเขาก็เยอะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวมีเอ่อก๋วยเตี๋ยวไก่มะระด้วยนั่นเองนะครับนี่แล้วคือการกินของเรานะครับนี่แล้วที่เราสั่งมาก็คือข้าวมันไก่ทอดแล้วก็เป็น เอ่อยำวุ้นเส้นเอ้ยไม่ใช่ดิยำรวมมิตรนั่นเองนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่นั่นเองครับดูดีน่องใหญ่ๆขนาดนี้เลยนะฮะสองน่องเต็มๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นข้าวมันไก่พูนๆแบบนี้นะราคาไม่แพงกับบรรยากาศแบบที่แบบชิลๆเลยนะฮะ อยู่ในห้องแอร์ชิลๆเลยนะครับนี่ก็คือ ท็อปปิ้งนะครับกับการราดก็คือน้ำจิ้มนั่นเองอืมไปแล้วหนึ่งคำอร่อยอร่อยมาก <laughs> แล้วนี่ก็ส่วนเป็นยำรวมมิตรกุ้งตัวโตปลาหมึกตัวโตเต็มคำครับ อร่อยมากแซ่บเวอร์ <laughs> แล้วนี่ฮะอีกอย่างหนึ่งนี่ดูดิอย่างที่บอกว่าน่องอ่ะแบบไปมากมืออยากจะจับไม่จับดีอ่ะสุดท้ายก็จับจับจับเถอะจับโอ้โหเต็มปากขนาดนี้ ล้วนมากครับผม <laughs> อร่อยมากครับผมร้านนีย่านะครับผมใครมาแถวนี้ก็สามารถแวะมาทานกันได้นะครับบรรยากาศดีพนักงานเป็นกันเองอาหารอร่อยครับผมนีย่า